สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ตะลุยดงว่านเอาใจสายคงกระพันค่ะ ใครชอบเหนียวชอบคงก็ น่าจะสนใจว่านตัวนี้ ว่านตัวนี้มีชื่อว่าเฒ่าหนังแห้งค่ะ ไม้ที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ คือเป็นไม้ตระกูลเปราะที่มีใบยาวเนี่ย จะมีอยู่ สามสี่ ตัว ค่ะ หัวเขาก็จะเหมือนพวก หัวของว่าน เปราะต่างๆอะค่ะ เป็นไม้ตระกูลเปราะ อย่างเช่นพวกเปราะหอมหรือว่า กระแจะจันหรือแม้แต่ กระชายดำก็เป็นพืชตระกูลเปราะ ก็คือหัวจะเป็นกลมๆ แล้วก็ ขึ้นติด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 กันแบบนี้นะคะ ไม่ได้ล้างอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด ในกลุ่มของ ว่านที่มีหัวเหมือนเปราะ แต่ว่าใบยาวๆแบบนี้นะคะ เท่าที่ทางร้านเคยมี เก็บเอาไว้นะคะ ก็ มีเฒ่าหนังแห้ง เฒ่าหนังแห้งนะคะ ว่านปราบสมุทรหรือเพชรคง แล้วก็ว่านมหานิยม แล้วก็ตัวที่หายากสุด เป็นที่รู้จักกันน้อยที่สุด แต่เรา จำไม่ได้ว่าอยู่ในตำราเล่มไหน อีกตัวหนึ่งก็คือ ว่านใจอ่อนหรืออ่อนใจค่ะ อ่ะเรามาดูว่านเฒ่าหนังแห้งนะคะ ว่าตำราว่านพูดถึงเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง ว่านเฒ่าหนังแห้งลักษณะหัวกลมเหมือนว่านคางคางคก มีสีขาว คือเนื้อในหัวเขาจะมีสีขาวนะคะ ใบเหมือนใบพลับพลึง คือใบพลับพลึงมันจะเรียวยาว แต่เล็กและหนา แต่เล็กและหนาอ่อนนิ่มกว่า ตกลงจะหนาอ่อนนิ่มกว่า ก็คือหนาน้อยกว่าอ่อนนิ่มกว่าเนาะ จะได้ไม่งง กลีบใบคล้ายเปราะหอม คือเปราะหอมเขาก็จะยาวๆอ่ะ แต่เขาจะไม่ จะไม่เรียวขนาดนี้นะคะ ต้นเตี้ยและแบอยู่กับดิน คือพวกเนี้ยออกหัวมาแล้วก็เป็นใบเลย แล้วก็ไม่ได้สูงอะไรนะคะ แบแจ้อยู่กับดิน ประโยชน์ใช้กินเป็นคงกระพันชาตรี หรือเพียงแต่เอาหัวเอาใบติดตัวไปเท่านั้น ก็เกิดคงกระพันชาตรีแล้ว การปลูกใช้ดินเผาไฟ แล้วทุบให้แหลกเอามาผสมกับทรายเล็กน้อย ทำเป็นดินปลูก โดยเอาดินนี้กลบหัวว่านพอปริ่มปริ่ม อย่างอันเนี้ยค่ะ เอาดินกลบนิดนึงให้โผล่บ้าง ฝังบ้างเท่านั้นนะคะ ใช้น้ำลดพอเปียกน้ำที่ลดเสกด้วยอิติปิโสภควาถึงภควาติหนึ่งจบพอ เราจะเห็นว่าปกติอะถ้าเป็นว่านสายมงคลเมตตามหานิยมจะสวด ด้วยนะโมพุทธายะก่อนรดน้ำเนาะแต่ว่าถ้าสายคง พวกเหนียวพวกคงจะสวดด้วยอิติปิโสภัควาติหนึ่งจบก่อนที่จะรดน้ำนะคะ อันนี้ก็คือว่านเฒ่าหนังแห้ง ทีนี้เรามาดูว่านปราบสมุทรเขาพูดถึงว่ายังไงบ้างนะคะ ว่านปราบสมุทรหรือว่านเพชรคงลักษณะหัวใบและลำต้นเหมือนกับเฒ่าหนังแห้งทุกอย่าง ต่างแต่ว่าว่านนี้มีขนาดเล็กกว่าว่านเฒ่าหนังแห้งเท่านั้น เกิดปัญหาแน่นอนเพราะอะไร ที่มีอยู่ตามท้องตลาดล่ะคะ ใบเล็กๆเนี่ย แล้วก็ขอบใบมันจะเป็นลอนๆขึ้นแบบนี้ค่ะ ในท้องตลาดทั้งหมดในตลาดที่ซื้อขายว่านกันจะเรียกตัวเนี้ยว่าเฒ่าหนังแห้ง แต่ถ้าในตำราระบุว่า ใบลำต้นเหมือนเฒ่าหนังแห้งทุกอย่างแต่มีขนาดเล็กกว่าเฒ่าหนังแห้งเนี่ย มันจะไม่กลายเป็นว่าว่านปราบสมุทรหรือว่านเพชรคง มันสลับตัวกันกับเฒ่าหนังแห้งหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากไว้ให้พิจารณาโชคดีอยู่ที่ว่า ประโยชน์ใช้ทางเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรีด้วยแต่มีบางตำรานะคะระบุว่าว่านปราบสมุทรนะสามารถเอาหัวมากินเพื่อรักษามดลูกได้คือกลุ่มเปราะนี่ มันก็คงมีสรรพคุณทางยาหรือน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยเรื่อง เอ่อกระเพาะลำไส้อวัยวะช่วงล่างอยู่นะคะ อันนี้ก็คงจะต้องศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไปแล้วก็ว่านอีกตัวหนึ่งที่จะมีขายทั่วไปแพร่หลายในท้องตลาดน่าจะรู้จักกันดีที่สุดกว่าทุกตัวในบรรดาของว่านที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ ชื่อว่านมหานิยม ว่านมหานิยมนี้ก็จะเหมือนกับพวกนี้เลยนะคะ เพียงแต่ว่า ใบเขาอะ จะมีจะมีคลิปสีขาวเคยถ่ายไปแล้วนะคะเคยถ่ายว่านมหานิยมไปแล้ว แล้วก็อันนั้นก็ สรรพคุณเขาก็ตรงตัวก็เป็นว่านอีกตัวหนึ่งที่ก็มีมาแต่โบราณเหมือนกันนะคะว่านมหานิยมหรือว่านเปาะน้อย อ้าวแต่ในหนังสือว่านเขียนว่าใช้ทางคงกระพันชาตรี ต้นหัวและใบเหมือนว่านปราบสมุทรแต่มีกลีบใบขาวหัวโตกว่าปราบสมุทรเล็กน้อย อืม ก็เอาเป็นว่าว่านหน้าตาแบบนี้ค่ะในกลุ่มเนี้ย ก็จะมี สามสี่ ตัวส่วนว่านอ่อนใจหรือใจอ่อนอ่ะเป็นว่านที่หายากที่สุดในกลุ่มนี้ ใบเขาจะไม่เป็นลอนไม่เป็นลอนแบบนี้นะคะใบจะเรียว แต่ว่า จะมีลักษณะใบที่ค่อนข้างโค้งอ่อนกว่าทุกชนิดนะคะใครลองไปหาอ่านดูพอดีเราเคยมีแต่ว่าเราให้เขาไปหมดแล้วเพราะว่าสรรพคุณของว่านใจอ่อนหรืออ่อนใจเนี่ยสำคัญมาก คนที่มีคดีความต้องขึ้นลงขึ้นศาลนะคะถ้าพกหัวว่านนี้โอกาสชนะคดีจะมีสูงเพราะว่าจะเกิดความเมตตาใจอ่อน สงสารเราขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ทางคดีความโดยตรง พอดีลูกค้าท่านหนึ่งแกมีคดีความไม่แน่ใจว่าเป็นคดีอะไร น่าจะเป็น พวกคดีเล็กๆน้อยๆอะค่ะ แต่ด้วยความที่เขาไม่มีเงินเนาะเขาก็มีความกังวลสูง เราก็เลยให้หัวเขาไปว่าพอเขาถามว่ามีว่านอะไรที่พอจะเป็นกำลังใจให้เขาในเวลาขึ้นลงขึ้นศาล เราว่ามันเป็นเรื่องสำคัญวิกฤตเนาะ เราก็ไม่รู้จะช่วยทางไหน ก็เลย พอเขาถามหาหัวว่านก็เลยให้หัวว่านใจอ่อนหรืออ่อนใจที่เราก็ มีอยู่แค่หัวสองหัวให้เขาไปเลย นะคะ ก็ไม่ไม่รู้ผลเป็นยังไงก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ ก็เลยเอามาบอกเล่าสู่กันฟังค่ะว่าว่านในกลุ่มเนี้ย ที่ใบลักษณะแบบเนี้ยมีอยู่สี่ห้าตัวเนาะ มีเฒ่าหนังแห้ง มีปราบสมุทรหรือเพชรคงนะคะ มีว่านใจอ่อนอ่อนใจ แล้วก็มีว่านมหานิยมที่ลักษณะเขาจะคล้ายคลึงกันมากนะคะ ทีนี้เราก็ต้องไปดูกับตำราอีกที คือถ้าในปัจจุบันเล่นหาตัวเนี้ยลักษณะใบเล็กใบค่อนข้างสั้นมีมีใบเป็นจะเป็นลอนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลอนที่ขอบใบเนี่ย เราจะเรียกว่าเฒ่าหนังแห้ง แต่ถ้าดูในบางตำราแล้ว ถ้าว่าใบเล็กเป็นปราบสมุทรใบใหญ่เป็นหนังแห้งเนี่ย มันอาจจะสลับกับที่เราเล่นหากันในปัจจุบันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีว่านปราบสมุทรมาเทียบ ก็อาจจะถ่ายคลิปกันอีกทีนะคะ ก็เลยมาบอกเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลในทุกๆตัว ก็จะเป็นสายคงกระพันกินก็ได้พกก็ได้นะคะ เพื่อความคงกระพันชาตรีตามความเชื่อของโบราณ แต่ไม่ได้ระบุคาถาที่ใช้ก็แสดงว่าว่านตัวนี้ไม่ต้องใช้คาถานะคะ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มีเรื่องเครียดๆจากสถานการณ์วิกฤตของโรคระบาดก็คลายเครียดจากการดูว่านนะคะ เข้าสวน ปลูกสะสมไม้ที่เป็นความสุขทางใจ แล้วก็อาจจะได้อิทธิฤทธิ์ของไม้ นะคะ วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของว่านเฒ่าหนังแห้ง แต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ